จะไปไหนจ๊ะ
ไปเล่นค่ะ
ไปเล่นไหน
ไปเล่นบ้านผู้บ่าว
เอ้า จะไปไหน
ไปเล่น
<laughs> ตามมาส่องอะไรอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ย จะไปไหนเหรอ จริงไหม
ไปหาแนวมีแฮง
อะไรคือแนวมีแหง ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
เม็ดบักแต้
อะไรก็ไม่บอกแต่
ฮะ
บู๊ยบังแต่งโตไหม กางเกงสีชมพู เสื้อสีดำ กินหยังกินน้ำแน่ได้ป่ะครับ กินอะไร
ก็ไม่ต้องเกรงใจหรอกก็กินเลย อ่ะ
อือหือ บูด มันจะเป็นกลิ่นตุๆหน่อย
เหมือนอะไร
หืม
กินตุตุเหมือนอะไร
พูดได้ไหม
ป๊า
ไปไหน
ไปเล่น
ไปเล่นอะไรบอกก่อน
ไปหาญาติพี่น้อง
อืม ไปเล่นจ้ำ
คนญาติพี่น้องเยอะ
ไปเล่นจ้ำหมูหมีไหม
แต่หมูมีหมูมกหมูม่นหักเขาเข้าถึงมาใส่เนาะ
อ๋อ งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย